อีกแปดนาทีอีกเจ็ดนาทีอ่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่มาตื่นดูว่าจะเจอใครอ่ะไม่เคยแบบมานั่งเฝ้ารอนะ ไม่ใช่ตื่นมาดูนะกูยังไม่ได้นอน เดี๋ยวมาดูว่าเราจะมาเจอใครเห็นไหม เอก โฟร์ เค มีคู่แข่งเยอะแยะเลยสิบเอ็ด สิบเอ็ดแพ้สองเนี่ยเราสามารถเจอ Nevermore Monkey Tech Just Begin Never Give Up War Song เนี่ยผมว่ามันเจอได้นะแต่ผมไม่รู้มันจะไปคำนวณกล็อกนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมกลัวมันมากล็อกนี้ดิ ถ้ามันมากล็อกนี้อีกก็ผมก็ต้อง ไม่ใช่แบบมากูจะพร้อมรบกูไปนอนก่อนเลยแล้วกูตื่นมาอีกทีนึงนู่นน่ะแล้วเดี๋ยวบอกโค้ชด้วยวันนี้ อ่าน่าจะไม่ว่างไปยิมครับพอดีมีศึกใหญ่เดี๋ยวมาดูถ้าเกิดเจอ legend เนี่ย สกอร์ตรงนี้เราจะเป็น สิบเอ็ด สาม หรือจะเป็น สิบสอง สอง ถ้าเป็น สิบสอง สอง ได้นี่ก็คลิปนั้นเนี่ยไปฉายใน Netflix ไม่ฉายใน YouTube แน่นอน มาแล้ว สมพรปาก